สวัสดีครับ ผมโอ๊ตธนทรครับ ก็กลับมาพบกับรายการ KSS to the Moon by Krungsri The Coach กันเป็นประจำ ทุกวันเสาร์เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งเช่นนี้นะครับอ่ะแล้วก็วันนี้อาจจะแปลกตาหน่อยนะครับ ผมอยู่คนเดียวนะครับ ไม่ได้มีอาจารย์กัสอยู่ด้วยนะครับ แต่ก็มีคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะโอ้โหใน อี พี นี้นะครับ ต้อง เอ่อติดตามกันเลยนะครับ เพราะเราจะพูดถึงตัวโปรแกรมหนึ่งนะครับในเว็บไซต์ของหลักทรัพย์กรุงศรีของเรานะครับ โปรแกรมนั้นชื่อว่าตัว Stock เอ ไอ นะครับจากสัปดาห์ที่ผ่านๆมาเนี่ยเราพูดถึงตัวกรุงศรี Stock Expert Application กันไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นอีกเครื่องไม้เครื่องมือหนึ่ง ซึ่งโอ้โหเหมาะสำหรับ timing นี้มากๆในการไป หยิบจับในการใช้ประโยชน์เป็น Signal ในการ ซื้อขายหุ้นต่างๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายแล้วก็ลงรายละเอียดกันนะครับว่า ในโปรแกรมตัว Stock เอ ไอ เนี่ยมีฟีเจอร์ฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะครับ อ่ะนะครับเพื่อไม่การเสียเวลาวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ เป็นผู้พัฒนา ตัวโปรแกรม Stock เอ ไอ นี้ขึ้นมาเลยนะครับ ก็ ขอแนะนำเลยนะครับ ขอแนะนำคุณบิ๊กนะครับ ธานินแซมมณีนะครับ กรรมการผู้จัดการบลป. Deep Scope นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในรายการกับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณบิ๊กครับ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีนะครับคุณโอ๊ต
อ่านะครับ ก็ ยินดีต้อนรับคุณบิ๊กสู่รายการของเราด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ อย่างที่บอกเลยมีเนื้อหาสาระดีๆมาอธิบายกันแน่นอนนะครับ อ่ะทีนี้ขอมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับคุณบิ๊กอ่า
ครับผม
ทีนี้ต้องบอกว่าตัวโปรแกรม Stock เอ ไอ เนี่ยจริงๆเนี่ยมันอยู่ในเว็บไซต์ของหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยโอ้โหมาสักพักแล้วเหมือนกันเนาะคุณบิ๊กอ่านะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเรา อธิบายกันตั้งแต่วิธีการเข้าใช้งานเลยนะครับ อันนี้จะอยู่ในเว็บไซต์แน่นอนก็ต้องเปิดเว็บไซต์ของเรามาก่อนนะครับ
อืม
ตามหน้าจอเลย เสร็จแล้วก็ใส่ username password อ่าของลูกค้านะครับเข้าไปอ่านะครับก็
ใช่ครับ อืม ตรงนี้เลยครับ
พออ่าใส่เข้าไปเสร็จพอล็อกอินเข้าไปอ่าเดี๋ยวเราลอง เป็นตัวอย่างละกันอ่ะเนี่ยอันนี้เราล็อกอินมาแล้วใช่ไหมครับคุณบิ๊กก็จะเจอ
อืมใช่แล้วครับ
อ่าหน้าจอที่เป็น post login นะครับอ่าก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเมนูทางด้านซ้ายมือ
ซ้ายมือ
อ่าจะมีคำว่า Stock เอ ไอ อยู่ เราก็
ใช่ครับ
คลิกเข้าไปในโปรแกรมนี้เลยนะครับอ่ะลองคลิกเข้า
ครับผมเมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อกดตรงนี้ใช่ไหมครับ ตัวหน้าจอก็จะเปิดตัว
ครับ
Stock เอ ไอ ขึ้นมานะครับ
อืม
เราเรียกกันว่าอ่า
ครับ
กรุงศรี KSS Stock เอ ไอ ก็ได้ อา หน้าจอก็จะเป็นประมาณอย่างนี้เลยครับ
อ่ะนะครับ ก็เป็นเหมือนแดชบอร์ดหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่มีเขาเรียกว่า Signal นะครับ โดยเอ่อเราให้เป็นเรตติ้งเอาไว้ด้วยนะครับ ว่าอาจากเต็มร้อยเนี่ยเราให้คะแนนทั้งเอ่อตัว Fundamental แล้วก็ Technical เนี่ยเอ่อเป็นสกอร์เท่าไหร่ใช่ไหมครับคุณบิ๊ก
อืม
เดี๋ยว
ใช่แล้วครับ
อาจจะให้คุณบิ๊กเนี่ย overview ภาพรวมเลยว่าคอนเซปต์หลักๆเนี่ยในการใช้งานของเอ่อ Stock เอ ไอ เนี่ยมันเป็นเอ่อมันมียังไงบ้าง แล้วก็มีฟีเจอร์โดยรวมอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามาเจาะไฮไลท์ที่ให้ทุกท่านเนี่ยไปหยิบจับใช้งานกันได้อ่ะนะครับ เดี๋ยวให้คุณบิ๊ก overview ก่อนอืม
ได้เลยครับ ได้เลยครับ ตัว Stock เอ ไอ เนาะ ก็ถูกพัฒนาขึ้นมาโดยมองทั้งสองด้านนะครับ
อืม
มุมปัจจัยพื้น
ครับ
พื้นฐานด้วย ปัจจัยพื้นฐานนะครับ Fundamental
อืม
นะครับ งบการเงินอะไรพวกนี้แหละที่เราคุ้นเคยเนาะ อีก อีกด้านหนึ่งก็เป็นเรื่องของจังหวะเข้าซื้อนะครับ จังหวะเข้าซื้อก็จะข้างใต้ก็จะเป็นพวก
อืม Timing อืม
Technical อ่า Indicator ทั้งหลาย Volume อะไรพวกนี้นะครับผม
ครับ
นะ
อืม
คราวนี้ในตัวเครื่องมือเนี่ยมีหลายฟีเจอร์มากนะครับ เดี๋ยวเราขอเกริ่นๆแล้วกันนะ แต่เดี๋ยววันนี้เรามีฟีเจอร์เด็ดใช่ไหมครับคุณโอ๊ตที่จะเอามาให้ดูกัน
ใช่
แต่ว่าโดยรวมของตัว Stock เอ ไอ เนี่ยเมื่อทุกคนเข้ามา ล็อกอินเข้ามาในกรุงศรีแล้วเนี่ยทุกคนที่เป็นลูกค้าเปิดบัญชีกับกรุงศรีเนี่ยใช้งานได้ฟรีเลยนะครับ
อืม
ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ทุกเมนูทุกข้อมูลเลยนะครับ
ใช่ อืม ครับ
คราวนี้พอเข้ามาหน้าแรกเหมือนที่คุณโอ๊ตบอกเลยครับ จะเห็นได้เลยว่ามีเป็นแดชบอร์ดนะ
อืม
ที่แดชบอร์ดเนี่ยก็จะเป็นฟีเจอร์ ฟีเจอร์นั้น ฟีเจอร์น้อยเล็กๆ อ่า ประกอบกันอยู่ เพื่อให้เรากดไปหาฟีเจอร์เต็มๆได้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมขอเล่าคร่าวๆเกี่ยวกับแดชบอร์ดนะครับ
อืม ครับ
ด้านบนของแดชบอร์ดเนี่ยนะครับ
อืม
เป็นตัว suggestion นะครับ ตัว suggestion เนี่ยจะเห็นได้เลยครับว่ามีเครื่องหมายหุ่นยนต์อยู่ตรงนี้ อ่า นะครับ
อืม
ก็คือเราเรียกหุ่นยนต์ตัวเนี้ยน้อง น้องหุ่นยนต์เนี่ยว่า เอ ไอ Coach นะครับ ซึ่ง
อืม
หลายคนที่ใช้เครื่องมือเนี่ย เวลาใช้อยู่ทุกหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับ จะมีน้อง เอ ไอ Coach เนี่ย suggest แนะนำธีมบางอย่างมาให้เรา อ่า
อา
บางธีมอาจจะเกี่ยวกับเรื่อง fundamental ก็ได้ อ่า ปัจจัยพื้นฐาน
ครับ
บางธีมอาจจะเกี่ยวกับเรื่องจังหวะเข้าซื้อก็ได้
อืม
หรือบางธีม
อืม
อาจจะเป็นเรื่องของมีคนกำลังพูดถึงหุ้นตัวนี้อยู่เยอะในโซเชียลมีเดีย อ่า ก็มีด้วยนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือ
อา
เป็นตัวอย่างนะครับ ส่วนมาด้านล่างเนี่ย
คือมันก็จะ suggest มาใหม่ทุกชั่วโมงเลยถูกไหมครับคุณบิ๊ก
ทุกชั่วโมงเลยครับ ถ้าใครใช้เครื่องมือนี้แล้วเปิดเครื่องมือค้างไว้นะครับ ทุกหนึ่งชั่วโมงจะมีเข้ามาเรื่อยๆ อ่า แนะนำว่าก็ลองใช้ดูนะครับ ว่ามีน้อง น้อง เอ ไอ Coach หุ่นยนต์เนี่ยมี suggest ธีมอะไรมาให้เราบ้างนะครับ
อา ก็ อ่าอย่างธีมเนี่ยอันนี้ก็จะมี wording อยู่ด้านบนด้วยใช่ไหมครับคุณบิ๊กอย่างอย่างตัวสผเนี่ยเป็นหุ้นที่มี
ใช่ๆ
market cap สูงแล้วก็
อา แล้วสุขภาพก็ดี
สุขภาพดี
อา สุขภาพดีใช้ได้เลย
อา
เก้าสิบสอง นะครับ ตัวคะแนนปัจจัยพื้นฐาน Fundamental
Fundamental เนาะ
เก้าสิบสองเลยหรือว่าตรงนี้
อืมโอเค แล้วก็เทค Technical ก็ ก็
Technical ก็
มาด้วยนะเก้าสิบเอ็ด
ก็ใช้ได้
เลยอะ อืม
เก้าสิบเอ็ด ใช่ครับ ใช่ ส่วนตัวนี้นะครับ
อืม
Susco บอกว่าคนกำลังสนใจกันอยู่นะ หุ้น Susco และสุขภาพก็ดีใช้ได้เหมือนกัน
ครับ
อ่า ก็คนละธีมกันไป
อืม
อันนี้เน้น Market Cap สูง อันนี้เป็นเรื่องของคนกำลังสนใจกันอยู่ อา ตอนนี้นะครับ
อืม ซึ่งอันนี้โดย concept เนี่ยเหมือนเราใช้ robot หรือ เอ ไอ อะ เป็นตัวที่มาควานหาชุดหุ้นนั้นให้กับเรา อาครับอืม
อา ใช่ครับใช่ และตัวโรบอตหรือเอไอเนี่ย
ก็จะช่วย อาช่วยลดเวลาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเราได้นะครับ
ครับผมช่วยช่วยไปหา
เราจะได้มาโฟกัสแบบหลัก
ใช่บางทีอะ
ๆ เลยอืม
ใช่ ใช่ครับ บางทีมันจะมีแบบมุมที่เราคิดไม่ถึงเนาะว่าเออ
อืม
เฮ้ย เอ่อ เราก็ เราก็ลงทุนกันไป แล้ววัน ๆ หนึ่งเราก็ไม่ได้คิดว่า เฮ้ย ในกลุ่มเดียวกับที่เรากำลังลงอยู่เนี่ย
อืม
เผลอ ๆ อาจจะมีตัวอื่นที่สุขภาพเขาเพิ่ง อ่า เขาเรียกว่าคะแนนปัจจัยพื้นฐานเขาเพิ่งจะสูงขึ้นมาก็ได้ เราก็คิดไม่ถึงมาก่อน เราก็โฟกัสแต่หุ้นเราเองอะบางทีอะครับ
อืม
คราวเนี้ยไอ้ตัว
ครับ
suggestion ตรงเนี้ย ไอ้ตัวที่โรบอตเนี่ย ก็ทำให้เราได้เปิดโลกเนาะ
อืม
ได้รู้จักหุ้นอื่น ๆ ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนด้วยครับผม
อา ครับ
โอเค
โอเคครับอันนี้พอเหตุผล
งั้นมาดูกันต่อ นะครับ
อืม
อ่า ด้านล่างของแดชบอร์ดจะมีเรียกว่าการวิเคราะห์ในหลายมุม อ่า นะครับ ถ้าเป็นตัวนี้เลย Fundamental Analysis นะครับ ที่ผมชี้อยู่เนี่ย
ครับ
Fundamental Analysis เนี่ยก็ตามที่เขียนเลยครับว่าหุ้นที่มีคุณภาพดีนะครับ ในแต่ละประเภทนะครับ ประเภทก็แบ่งออกเป็น
อืม
อ่า I Growth I Good I Dividend อ่า I Rookie I Turnaround ชื่อมันจะค่อนข้างบอกอยู่แล้วครับว่า
อืม
I Growth ก็คือหุ้นโตเร็วใช่ไหมครับ I Good ก็คือ
ครับ
หุ้นก็โตแหละ แต่ว่าโตแบบมั่นคงหน่อยนะ อา บริษัทที่เขาใหญ่ๆอะเขาจะไม่ได้โตเร็วเหมือนตอนแรกๆนะ แต่เขาจะโตแบบมั่นคงหน่อย
อืม
ส่วน I Dividend เนี่ยก็อย่างเช่นว่าปันผลดีนะ
ครับ
โตด้วย ปันผลดีด้วย แล้วเราก็วิเคราะห์เข้าไปด้วยว่า เฮ้ย ไม่ใช่ว่าปันผลเขาดีอย่างเดียวนะ ไอ้สุขภาพทางการเงินอ่ะเขาต้องใช้ได้ด้วย ไม่งั้นเขาจะเอาเงินที่ไหน เอากำไรที่ไหนมาปันผลให้เรานะครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการวิเคราะห์เชิง Fundamental นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นการวิเคราะห์เชิง
อา
Technical นะครับ อ่า Technical ก็จะมี อ่า Technical Analysis นะครับ จะมีหลายมุมเหมือนกันนะครับ All Timing ก็คือเอาทุกมุมมาบวกรวมเข้าด้วยกันเลย
ครับ
สำหรับคนที่แบบ
อืม
อ่า เอา เอารวมๆแล้วกัน อ่า ไม่ต้องเจาะ ไม่ต้องเจาะ เอารวมๆ อ่าแต่ถ้าใครที่อยากเจาะก็จะมีเรียงตาม
ครับ
แมค ดีอาร์
อา
เอส ไอ คะแนน คะแนนของโซเชียล หรือคะแนนของการพูดถึงกันในโซเชียล ก็จะมีแนวนั้นด้วย
อืม
อ่า สำหรับคนที่
โอเค พูดง่าย ๆคืออเอ่อ
ที่เจาะ อืม
All timing เนี่ย ก็คือนำมารวมกันทุกอย่างเลยทั้ง Price Pattern ทั้ง Indicator ต่าง ๆ เนี่ย อันเนี้ยเราใช้ตัวโปรแกรมเนี่ยมา
ถูกต้อง
เอ่อ summary ให้เลยว่าไอ้ตัวไหนที่มันจะมี เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น Good Sign เอ่อ สำหรับในเรื่องของ Technical บ้างนะครับ
จังหวะเขาซื้อครับ
ส่วนในด้าน Fundamental เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน ก็ไป track ตาม เอ่อ งบการเงิน ไป track ของ Financial Ratio อะไรต่าง ๆ ที่มันจะสะท้อนภาพของตัวพื้นฐานของกิจการนั้น ๆ อา นะครับ ก็แยกเป็น เป็น สอง ส่วนเนาะคุณบิ๊ก อา ครับอืม
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
ครับ
ก็มีส่วนล่างเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะเมนูอื่น
อืม
ๆ อีก ก็จะเป็นเรื่องของหุ้นที่คนมีการดูกันเยอะที่สุด อา
ครับอืม
เรียกว่า ในตัวแพลตฟอร์มเนี่ย นอกจากจะมีผู้ใช้ตอนนี้เนาะ จำนวนผู้ใช้ก็เกือบจะแสนคนแล้วนะครับโดยรวม
อืม
คราวเนี้ยเราไปเก็บข้อมูลมาให้ด้วยว่า
ครับ
มันมีหุ้นไหนเหรอที่เพื่อน ๆ นักลงทุนของเราเนี่ย เขาก็สนใจกันเยอะ
อา
อา ตามชื่อเลยครับ ตามชื่อเลยก็จะเห็นว่า
อา กำลังมอนิเตอร์กันอยู่เนี่ย
ตอนนี้หุ้น
เออ
<chuckles> หุ้นแสนสิริขึ้นมาเป็นที่ หนึ่ง เลยของแพลตฟอร์มว่าคน คนในประเทศไทยเนี่ยเข้ามาดูกันเยอะว่าหุ้นแสนสิริเนี่ย
อา
ตอนนี้เขาเป็นยังไง เขาทำอะไรบ้างนะครับก็
ครับโอ้โฮ แต่ตัวนี้ก็
ก็
ก็สะท้อนภาพจริง
อืม
ๆ เนาะคุณบิ๊ก ช่วงนี้ก็โอ้โฮเป็นติด
ใช่ๆ
Most Active หลายๆวันเลย
อาใช่ ๆ
ครับ
ใช่แล้วครับ
อืม
อ่า รวมไปถึงยังมีตัว
ครับ
อ่า ตัว Indicator ของตลาดด้วยนะ ไม่ใช่แค่หุ้นนะ
อืม
ตลาดปัจจุบันเนี่ย
ครับ
Market Trend เนี่ยว่ามันเป็นมุมไหน ซึ่งมันก็ดูมาให้แบบ อ่า มันก็ดูจากระยะหนึ่งมาให้ ช่วงหนึ่งมาให้รวม ๆ แล้วเนี่ย มันบอกว่าตลาดบ้านเราตอนเนี้ยอยู่ในช่วง Sideway นะ แต่ไปทาง
อืม
Sideway up หน่อย อา Sideway up หน่อย ประมาณนั้น
อืม
ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะ ดีกว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่มันเป็น Sideway down มาสักพักหนึ่งเลย ใช่ไหมครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง Sideway up
ใช่ๆ ซึ่ง อันนี้ก็ตรงกับภาพกลยุทธ์จากที่นักวิเคราะห์ของหลักทรัพย์กรุงศรีให้ด้วยเนาะ จากภาพก่อนหน้าที่จะมีรัฐบาลเป็นตัวเป็นตนเนี่ย โอ้โฮ ช่วงนั้นก็ออก
<chuckles>
ในเชิงของ Sideway down แต่ตอนนี้เนี่ย Sentiment เริ่มเปลี่ยนนะคุณบิ๊ก คือเข้ามา มอนิเตอร์จาก Market Trend ตรงนี้ได้ว่ามันเริ่มเป็น เอ่อ Sideway Sideway up แล้ว อา นะครับ
ใช่แล้วครับเข้ามาดูได้ทุกวันเลยนะครับ
อันนี้สำหรับ
ก็เหมือน
สำหรับนักลงทุนมือใหม่หน่อยที่อาจจะยังอ่าน
อืม
Sentiment ของตลาดไม่ขาดเนี่ย มาดูตัวนี้เป็น Indicator หนึ่งก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
อืม
ช่วย ช่วยเป็นเครื่องมือช่วยทำการบ้านให้กับนักลงทุนว่า
อา ใช่
เออ เฮ้ย เช้านี้ อ่า จะเป็นยังไง
อืม
เราจะลงทุนในตัวไหน
อืม
มีโอกาสอะไรน่าสนใจใหม่ ๆ หรือเปล่า อา นะครับ
อา ครับ อา
คราวนี้เราจะมาเจาะกันนะครับคุณโอ๊ต เราจะมาเจาะเข้าไปที่ตรงนี้เลยครับ
อืม
เมนู KSS Stock เอ ไอ Score นะครับ เป็นเมนูฟีเจอร์ที่ทางกรุงศรีเนี่ยช่วยกันออกแบบด้วยนะครับ
โอ้
ตรงเนี้ยกรุงศรีช่วยกันออกแบบ
อืม ครับ ช่วยกันพัฒนาขึ้นมา
อ่าเรียกว่า
อืม
ช่วยกันพัฒนาเป็นฟิลเตอร์หุ้นแบบโดยเฉพาะสไตล์
ครับ
สไตล์กรุงศรีเลย อา ส่วนหนึ่งนะครับ
โอ้
อา
โอ้โฮ น่าสนใจมาก
ก็จะยิ่ง ยิ่ง ยิ่งคัด ยิ่งคัดเลือกหุ้นมากกว่าไอ้ข้างนอกก่อนหน้านี้อีก ก่อนหน้านี้มันจะเป็นแนว
ครับ
Fundamental ทั่วๆไปเนาะ อ่า Technical ทั่วๆไป คราวเนี้ย
อืม
อ่า ทางกรุงศรีก็มาช่วยออกแบบว่า เฮ้ย เราลองคัดเลือกหุ้นตามเซ็ตร้อยดู ดูดีไหม เพราะว่าลูกค้าจำนวนหนึ่งนะ ก็จะเทรดโดยเน้น
อืม
เน้นหุ้นเซ็ตร้อยเป็นหลัก อ่า แล้วก็ลองเอามาเรียงตามคะแนน
ใช่
Fundamental อ่า
ครับ
แล้วตามด้วยคะแนน Technical แต่เน้นเซ็ตร้อยก็จะมีในมุมนี้ให้เลือกด้วยนะครับ
อืม
หรือว่าจะเป็นเซ็ต
ครับ
Fundamental นะครับ คือคนที่เลือกหุ้นในเซ็ต อันนี้เป็นในเซ็ตนะครับ ไม่รวม เอ็ม เอ ไอ นะ แต่ว่าเน้น
อืม
Fundamental ต้องมากกว่า หรือว่าคะแนนปัจจัยพื้นฐานนะต้องมากกว่า เจ็ดสิบห้านะ
ครับ
ถึงจะเอามา
อืม
แล้ว Technical เนี่ยขอมากกว่า เจ็ดสิบ ด้วย อ่า
อืม
ก็ คัดมาให้ตามเรียกว่าทางกรุงศรีเองเนี่ยก็ได้ไปสำรวจแหละความต้องการของผู้ใช้งานนะครับลูกค้าของกรุงศรีอ่าว่าเออ
อืม ครับ
ถ้าคัดมาเป็นมุมนี้เลยก็ประหยัดเวลาเขาเพิ่มขึ้นอะไม่เขาไม่ต้องมานั่งกรองเองอะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ คือเราก็ ก็ เอ่อ แยกตามสไตล์การลงทุนของ ของลูกค้าของกรุงศรี หรือ หรือนักลงทุนทั่วไปด้วยเนาะว่า เฮ้ย จะเป็นสาย Fundamental เลย แล้วก็
อืม
โฟกัสใน เซ็ต ร้อย หรือเปล่า หรือ เอ่อ โฟกัสในเฉพาะเซ็ตไม่เอา เอ็ม เอ ไอ หรืออะไรต่างๆ พวกนี้เนี่ย เราก็พยายาม categorize หรือจัดหมวดหมู่ให้มันสะดวกมากยิ่งขึ้นเนาะคุณบิ๊ก
ใช่ๆเรียกว่าเข้ามือผู้ใช้เลยเข้ามาถึงก็
อืม นะครับ เออประหยัดเวลาไป
ไม่ต้องมานั่งกรองเองอะไรพวกเนี้ยประหยัดเวลาได้ขึ้นเยอะ
อืม และที่ชอบมาก
คราวนี้เราจะไปเจาะครับผม
เอ่อ ตัว Fundamental Score กับ Technical Score เนี่ยมันเห็นภาพแบบค่อนข้างชัดเลยคุณบิ๊กว่า
อืม
โอ้โฮอย่าง
อืม
เอ่อ อี เค เอช หรือพวกนี้ โอ้โฮ Fundamental นี่สกอร์เต็มร้อยเลยเนาะ อืม Technical ก็
เต็มร้อยเลยครับเต็มร้อย
เอ่อ เกิน
เก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบ แล้ว อืม อย่างงี้เป็นต้น
อาเขาเรียกว่า
ก็
เป็น
อืม
โรงพยาบาลเอกชัยใช่ไหมครับ
อืม
อี เค เอช โรงพยาบาลที่เอ่อเป็นหน้าใหม่เหมือนกันแหละในตลาดถ้าเราเราไปเทียบกับ
ใช่ๆ เออ
อ่าโรงพยาบาลใหญ่ๆหลายๆเจ้านะครับแต่ก็
ครับแต่เขา แต่เขามีมี
มาแรง อืม
มีธีม มีธีมด้วยคุณบิ๊ก จาก รีเซิร์ชที่เรา
อืม
อ่า ให้ข้อมูลมาเนาะว่าคนจีนที่มาทำเกี่ยวกับ ไอ วี เอฟ เอ่อ ในการทำลูกเนี่ย เอ่อถ้า
อืม
เอ่อ มีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเพิ่มมากขึ้นเนี่ย กลุ่มลูกค้าของเขาหรือที่จะมาทำ ไอ วี เอฟ ก็มีโอกาสจะเพิ่มตัวขึ้น อันนี้ในเชิง Fundamental ต่อไปนะครับ
อืม
ก็
ดีเลยครับ
อันนี้อาจจะเสริมคุณบิ๊กงี้ครับ คือพวกสกอร์ต่างๆพวกนี้มันถือว่าเป็น สัญญาณหนึ่ง คืออาจจะไม่ได้เป็น เอ่อ เขาเรียกว่า recommendation ชัดๆว่าต้องซื้อหรือต้องขายใดๆนะครับ
อืม
เพียงแต่มันช่วย เอ่อ ให้เราประหยัดเวลามากขึ้นว่าตัวพวกนี้มันมี อ่า สัญญาณในเชิงบวกทั้ง fundamental ทั้ง เอ่อ technical เนี่ย เราก็ไปทำการบ้านต่อได้ว่า เฮ้ย ช่วงนี้มันเป็น เอ่อ timing ในการซื้อหรือ timing ในการขาย เราก็ไปตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับเอ่อ
อืม
อาจจะเพิ่มเติมตรงนี้แล้วกันนะครับ
ใช่เลยครับ อืมเป็น
อืม
Signal แต่ก็อย่าลืมนะทุกคนต้องไปทำการบ้านกันลึกๆเนาะลงการลงทุนมันเป็นเรื่องที่อ่าต้องเอาจริงเอาจังเอาจริงเอาจังนะครับอา
ใช่ ใช่ครับ ใช่ อา คืออย่างน้อยเรามี
คราวนี้
เอ่อ ชุดหุ้นเป็น universe หนึ่งสัก อ่า สามสี่ ตัวหรือ ห้า ตัวก็ได้ เราก็ไปทำการบ้านต่อได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นดีกว่า โอ้โฮ หุ้นในตลาด แปดร้อย กว่าตัว เราไม่รู้จะ
อืม
งมตรงไหนก่อนอะไรยังไง อันเนี้ยเราโฟกัสได้ถูกจุดแล้ว
ใช่
แล้วเราก็ไปทำการบ้านต่อเท่านั้นเองนะครับ
อืม ช่วยช่วย scope down อาลดลงมาให้เราโฟกัสแรงงานเราไปในอันที่มันกรองมาให้ระดับหนึ่งอะอานะครับ
อา ใช่ ใช่ ถูกต้องเลยนะครับโอเคอะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูฟีเจอร์ไฮไลต์ของวันนี้เลยนะครับฟีเจอร์ไฮไลต์ของวันนี้เราก็จะมาดูตัวนี้เลยครับในในอยู่ใน
ไปต่อ อืม ครับ อืม
KSS Stock เอ ไอ Score นะแล้วมากดที่ตรงนี้ครับ
อา
First Day Green อ่าเป็นฟีเจอร์ใหม่ต้องบอกว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่อ่าเราช่วยกันพัฒนากับทางกรุงศรีขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็
โอ้โฮ ครับ
First Day Green เนี่ยแปลว่าตามชื่อเลยนะ
อืม
วันแรกวันแรกที่เป็นสีเขียว
เขียวแท่งแรก
เขียววันแรก
<chuckles>
เขียววันแรก
โอเค
เรียกสั้นๆได้เลยครับ
เอาตามเทียนเลย อืมครับ
อืมซึ่งเขียววันแรกเนี่ย หมายความว่าไง หมายความว่าตัวเนี่ยครับ
ครับ
ตัว indicator หลักนี่ครับ ตัวสมองเนี่ยนะครับ ที่เป็น
อืม
รูปสมอง รูป brain เนี่ย เรียกรูป brain แล้วกัน ของ
ครับ
ของทางกรุงศรีเนี่ย เป็นสีเขียววันแรก ก่อนหน้านี้ยังไม่เขียว
อืม
แล้วการที่มันจะเป็นสีเขียวได้วันแรกเนี่ย หมายความว่าไง หมายความว่าคะแนน
อืม
Fundamental ปัจจัยพื้นฐานเนาะ
ครับ
บวกกับคะแนน Technical จังหวะเข้าซื้อบวกกันแล้วหารสอง เรียกว่าเฉลี่ยเกินเจ็ดสิบ
อืม
เป็นวันนี้เป็นวันแรกนะ ทำไมวันแรกถึงสำคัญใช่ไหมครับ
อืม
เพราะว่าเราก็เรียกว่ารับฟังจากผู้ใช้กันมาใช่ไหมครับว่าผู้ใช้หลายๆคนเขาก็จะเห็นแหละว่าหุ้นที่อยู่ในตัว
ครับ
Stock เอ ไอ เนี่ย มันก็จะมีแหละตัวสมองเป็นสีเขียว
อืม
เป็นสีส้ม indicate รวมๆเนาะ สุขภาพกับจังหวะเข้าซื้อโดยรวมว่า
ครับ
เออ มัน มันเป็นยังไง แต่ว่าบางคนก็บอกว่า เอ้ย ตัวนี้มันก็สีเขียวมาสักพักนึงแล้วอ่ะ ถ้าผมเข้าไปซื้อตอนเนี้ย ผมอาจจะไม่ใช่คนแรกๆก็ได้ใช่ไหม ผมอาจจะ
อืม
อ่า เรียกว่าเพื่อนคนอื่นๆอาจจะไปซื้อก่อนผมแล้วก็ได้ แล้วราคามันขึ้นไปแล้วนะครับเราก็เลยทำฟีเจอร์นี้ออกมาที่แสดงให้เห็นว่า
ครับ
เฮ้ย มันสีเขียววันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับ แต่มันจะสีเขียวมาโดยคะแนน Fundamental ดี หรือคะแนนจังหวะเข้าซื้อดี อ่า หรือดีทั้งสองอย่างแล้วบวกกันเกิน
อืม
เจ็ดสิบ ก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับคุณโอ๊ต
อา ดีครับคุณบิ๊ก อา
นะครับ มาดูกันเลย ยกตัวอย่างนะครับ
อืม
อันนี้คือข้อมูลจริงๆของวันนี้สดๆเลยนะครับ เมื่อเช้านี้
อันนี้
นะครับ
real time เลยนะ เราอัดรายการเมื่อ เมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้เองช่วงกลางวันหน่อย
อา ใช่ครับใช่
อา เนี่ยนะครับ อืม
ออกมา ออกมาจะเห็นได้เลยว่า หุ้นที่มีเป็นสีเขียววันแรกเนี่ย จริงๆมีแค่ไม่กี่ตัวเองนะ ในตลาดจากทั้งตลาดเลย
อืม ๆ
เจ็ดแปดร้อย ตัวเนี่ย มีประมาณ
ครับ
อ่า แปด ตัวเท่านั้นนะครับ แปด ตัวเนี่ย แล้วจะเห็นได้เลยว่าบางตัวนะ ก็ Fundamental ใช้ได้ Fundamental ก็เป็นเขียวอยู่แล้วแหละ
อืม
แล้วก็ Technical เขาอาจจะเพิ่งมาปืดทำให้มันบวกกัน
ครับ โอ้โฮ
อ่า
อา
กลายเป็นวันนี้สีเขียววันแรก
ครับ
แต่บางตัวอาจจะเป็น Fundamental ระดับกลางๆ สีส้มๆ
อืม
นะครับ สีส้มๆ แต่ Technical เขามาแรง
แต่ Technical นำ
อ่า Technical เขามาแรง ก็แล้วแต่วิธีการเลือกของแต่ละคนเนาะ บางคนอาจจะมองว่า
ครับ
เอ้ย ผมอาจจะเอาแบบ Fundamental เขียวด้วย Technical ก็เขียวมาบวกให้มันเขียวเลยรวมวันนี้เลยเนี่ย
อืม
ก็ลองกดเข้าไปดูได้ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะ อย่างเช่นหุ้นนี้หุ้นฟรอยนะครับ
อา
หุ้นฟรอย
ฟรอยด์ อา นะครับ
กดเข้าไปดู จะเห็นได้เลยว่าหุ้นฟรอยเนี่ย เขาเขียวทั้งคู่ บวกกันยังไงก็เกิน เจ็ดสิบ อยู่แล้วล่ะ เราเห็นอยู่แล้วนะว่า
อืม
Fundamental เนี่ย
โอ้
เขา เจ็ดสิบเจ็ด
ครับ
Technical เขา เก้าสิบหก แต่สิ่งหนึ่งพอเรามาดูในหน้านี้เราจะเห็นเลยว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ไอตัวสมองเป็นสีเขียววันแรก
อืม
ก็จะเป็นตัว
ครับ
Technical ครับ ตัวจังหวะเข้าซื้อ เพราะว่า Fundamental เนี่ยเขา เขาค้างอยู่ที่สี่ ที่ เจ็ดสิบเจ็ด มาสักพักหนึ่งแล้ว เรียกว่างบการเงินเขาก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแหละ
อืม
เป็นธรรมดาของหุ้นงบการเงินมันประกาศ quarter ละครั้งใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า แต่คราวเนี้ย
อืม
เมื่อวานเลย เมื่อวานเลย พอจบวันเมื่อวานเนี่ย
อืม
ราคาเขาพุ่งขึ้นมา ทำให้
อืม
ตัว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  Technical มันมาเป็น เก้าสิบหก เลยนะครับ ซึ่งพอเป็น เก้าสิบหก เนี่ยบวกกันแล้วได้เป็นสมองสีเขียววันแรกนะครับอ่านี่เป็นตัวอย่างให้ดูว่าเออหุ้นฟลอยเพิ่งจะเป็นสีเขียววันแรก ถ้าใครสนใจหุ้นฟลอยบางคนอาจจะมี
อืม
สอง มุมนะครับคุณโอ๊ตบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยหุ้นฟลอยสีเขียววันแรก
ครับ
แต่ว่า volume อะไรพวกนี้ volume value การเทรดเขาเนี่ยแข็งแรงพอหรือเปล่า
อืม
บางคนอาจจะมองว่าเอออาจจะรอดูเขียววันที่สองก็ได้อ่าจดไว้ก่อนจดไว้ก่อน
อือ ๆ ๆครับ
ว่า ไม่ใช่ว่าขึ้นมาวันแรกใช่ไหมครับ แล้วมันก็spike ขึ้นมาแล้วมันก็ลงเลยในวันต่อไปก็เป็นไปได้นะกับหุ้นบางตัว
ใช่ ใช่ครับ
นะครับบางคนอาจจะมองว่าผมรอดูเขียววันที่สองวันที่สามก็ได้
อืม
แต่บางคนอาจจะมองว่าเขียววันแรกอะถือว่าได้เห็นก่อนคนอื่นแล้วอ่าไปทำการบ้านเพิ่มแล้วตัดสินใจซื้อไปเลยก็ได้เช่นกันนะครับ
อืม ใช่ โอ้โฮ อันนี้อยากจะเน้น พ็อยนต์ ตรงนี้ครับคุณบิ๊ก อันเนี้ยอาจจะ <tsk> ค่อนข้างเหมาะกับ เอ่อ Speculator เนาะ หรือ Trader ที่อาจจะเก็งกำไรใน เอ่อ ระยะสั้น แต่ไม่ได้หมายถึง เอ่อ ระยะกลางยาวลงทุนไม่ได้นะครับ แต่มันอาจจะเหมาะกับสไตล์นั้นว่าเรา โอ้โฮ เห็นก่อนเหมือนกับต้นน้ำอะครับคุณบิ๊ก เออ แบบแท่งแรกมาเลยปุ๊บ โอเค เราอาจจะเป็น Trend Follow อ่า เสร็จแล้วก็มีการล็อกกำไรตาม อ่า แผนการลงทุนหรือกลยุทธ์ที่เราวางเอาไว้ อันนี้ก็ ก็ ก็เป็นเครื่องมือในการไป เอ่อ ช่วยให้คัดกรองแล้วก็เห็นก่อนคนอื่นได้ อา อย่างงี้เป็นต้นนะ
อาใช่ครับใช่ครับ ก็เครื่องตัวสัญลักษณ์เนาะที่บอกว่าเป็น
อืม
first day green หรือว่าเขียววันแรกเนี่ย
อืม
ตัวที่สมองนอกจากจะเป็นสีเขียวแล้วจะมีเครื่องหมายเนี้ยนะครับที่ทุกคนสังเกตได้นะ
ครับ อาเลขหนึ่ง
อา เลขหนึ่ง
อืม
เลข หนึ่ง อยู่บนปฏิทิน หมายความว่า
ครับ
วันเนี้ยมันเป็นวันแรกที่มันเขียวขึ้นมานะครับ ใครที่เป็นลูกค้ากรุงศรีเนี่ยไปลองเปิดใช้งานได้เลยนะนะครับ
อา
เราเพิ่งมีฟีเจอร์นี้มาไม่นานนี้เองนะครับ
อืม
อา
อา นะครับ ก็ โอ้โฮ พวกนี้นี่ไปใช้ประโยชน์ได้เยอะครับคุณบิ๊ก เพราะอย่างที่บอกเลยบางคนนี่ใช้แบบเก็งกำไรนี่ดู
ใช่ครับ
Ticker เอา แล้วจนตอนเย็นต้องไปหาหมอเลยปวดตา <chuckles> อย่างงี้ นะครับ แบบดู Ticker แล้วแบบ
<chuckles> ครับผม
เอ่อ ไหลวิ่งทั้งวัน โอ้โฮ ไม่ไหว อันนี้ปวดหัว
แล้วข้อมูลพวกนี้นะครับคุณโอ๊ต
อืม
มาตั้งแต่
ครับ
เช้าแบบเช้าตรู่แล้ว มาให้เราทำการบ้านกันก่อนตลาดเปิดแล้วด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เห็นเขียววันแรกเนี่ย
ใช่
ตลาดยังไม่เปิดเลยนะ
ครับ อืม
สามารถเรียกว่า อะ สมมุติไป ไป research เพิ่มแล้วรู้สึกว่าชอบตัวนี้เนาะ
อืม
รู้สึกว่ามั่นใจกับเขาทั้งเรื่องของ
ครับ
Fundamental อะไรที่เรา ที่เราสนใจอะไร อ่า Fundamental ก็ดีอะไรพวกนี้นะครับ
อื ม ๆ ครับ
ก็สามารถวาง Bid วาง Offer เนี่ยล่วงหน้าก่อนตลาดเปิดที่ เอ ที โอ ยังได้เลยครับ
ครับ อา หรือว่าจะดูตอนตลาดเปิดก่อนก็ Add ไปเป็น
อืม
Watch List ใน Favorite
อาใช่
ใน Trading Platform ต่าง ๆ ได้เลย เพราะพวกเนี้ยเอาไปมอนิเตอร์ต่อนะครับ แล้วก็อาจจะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร สร้างโอกาสในการทำกำไรเพิ่มเติมได้เนาะ เพราะว่าเป็นตัวที่ โอ้โฮ มันถูกคัดกรองมาให้แล้วนะครับ อะพวกนี้ก็จะเป็น
ครับผมเดี๋ยวผม
อืมครับ
ครับผมผมขอเสริมด้วยครับว่า อ่าทาง
อืม
เรียกว่าทางกรุงศรีเนาะ ก็ได้มีการทดลองตัว
ครับ
performance ใช่ไหมครับ ของ ของหุ้นที่มันเป็น first day เนี่ยนะครับ แต่ว่าเป็นการทดลองกันภายในเนาะ
อืม
ลองดูว่าเฮ้ย
ใช่ๆอืม
หุ้นที่มันเป็น first day green เนี่ย แต่ว่าอาจจะฟิลเตอร์เข้าไปเพิ่มอีกเนาะว่า เออ เอาที่ Technical มันมากกว่า แปดสิบห้า ด้วยแล้วกันนะครับ ที่กรุงศรีทดลองนะครับ
อืมๆครับ
อาก็เรียกว่าอยากได้ first day green วันแรกด้วย วันแรกที่มันเขียว
อืม
บวกกับ
ครับ
เลือกเอาเฉพาะตัวที่ Technical สูง ๆ หน่อยเกิน แปดสิบห้า แล้วก็เลือกอีกอย่างหนึ่งก็คือเลือกที่ volume การเทรดมันสูง ๆ หน่อยเนาะ จะได้ จะได้เรียกว่าหุ้นมัน หุ้นมันเรียกว่ามีมี
อืม
liquidity หน่อย อา เกิน เกินหนึ่งล้าน
ใช่ครับ
ทางกรุงศรีได้ทำการทดลองตรงนี้ด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็พอทดลองออกมาแล้วเนี่ยประมาณ หกเจ็ด ตัวเนาะนะครับ ที่ลอง
อืม
ลอง ลองติดตามดูว่า อ่า ซื้อตอนจังหวะที่มัน first day green วันแรกเลยนะครับ แล้วก็
อืม
ลองดูว่า เออ ผลลัพธ์เป็นยังไง ปรากฏว่าตั้ง ตั้งจุดเรียกว่า take profit ไว้ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถไปถึงจุด
ครับ
หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้หลายตัวเลยนะครับ
อืม
ได้หลายตัวเลยอันนี้เป็นการทดลองภายในเอามาเล่าให้ฟังนะครับ
ใช่ อา ใช่ ก็ต้องบอกงี้ครับ คือ disclaim ไว้นิดหนึ่งแล้วกัน มันเป็นการทำ
อืม
forward test แบบไม่เป็นทางการ
อืม
แล้วก็
อา ใช่ๆ
คงไม่ได้ official ว่าเป็นการ เอ่อ ทดลองของทางหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับ เป็นเหมือนพนักงานเนี่ยเรา
อืม
เอ่อ ลองทำกันเองแหละ เออ แล้วก็ได้ผลออกมาเนี่ย performance เนี่ย โอ้โฮ ถือว่าค่อนข้างดีชนะตลาดหรืออะไรพวกนี้นะครับ
อืม
อ่า เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ ก็ต้อง disclaim ไว้ก่อน แล้วก็หรืออย่างงี้ก็ได้อาจจะแนะนำ เอ่อ ท่านใดที่สนใจเนี่ยลองทำ forward test ของท่านเองก็ยังได้เนาะคุณบิ๊ก เออลองดูว่า
ใช่ครับใช่
ยังไม่ต้อง เขาเรียกว่าลงทุนจริงๆ ใช้เงินจริงก็ได้ เป็นเทรดในกระดาษ แล้วก็โน้ตเอาไว้ว่า
จดไว้ อืม
เอ่อ มันเป็นยังไงจนเรา confirm มั่นใจแล้วว่า เฮ้ย โอเค ไอ้ logic ของ First Day Green เนี่ยมันสามารถทำกำไรได้ เราค่อยลงทุนใช้เงินจริงก็ได้นะครับ
ครับผม
อ่ะ อย่างนั้นก็อาจจะช่วย เอ่อ เขาเรียกให้เรามั่นใจมากขึ้น แล้วก็ safe กับเรามากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
อ่ะ ก็ต้องบอกว่า โอ้โห ยังไงก็ตามเนี่ย มันถือว่าเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแหละ สำหรับผมเนี่ยค่อนข้างมากเลยคุณบิ๊ก เพราะว่ามันช่วยประหยัดเวลาของเราได้เยอะ แล้วก็อำนวยความสะดวกในการคัดกรอง universe ของหุ้นที่เราไปทำการบ้านต่อได้อย่างดีมากๆ เพราะว่าเราก็ set criteria ของ เอ ไอ หรือ robot เนี้ยมาให้ทั้งหมดแล้ว เป็นสำเร็จรูปให้เลย เพียงแต่เราก็เอาไปหยิบจับแล้วก็ไป analyze ต่อนิดหน่อยเท่านั้นเอง ใน ในเลือก เอ่อ เรื่องของ timing ในการลงทุนหรืออะไรต่างๆนะครับ โอเค จริงๆต้องบอกงี้ครับว่ามันมีฟีเจอร์ฟังก์ชันอะไรข้างในอีกพอสมควรเนาะคุณบิ๊ก แต่ด้วยเวลาอันจำกัดเนาะก็อาจจะหยิบยกตัวที่เป็นไฮไลท์สำคัญสำคัญเนี่ยเอามาให้ เอ่อ ท่านผู้ชมแล้วก็ลูกค้าของเราเนี่ยไป หยิบจับใช้งานได้เลยอย่างนี้ละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยอาจจะเชิญคุณบิ๊ก มาพูดคุยกันอีกมาให้ความรู้กันอีกว่ามีฟีเจอร์ฟังก์ชันอันไหนที่เกิดประโยชน์เพิ่มเติมบ้างละกันนะครับ
ครับผมยินดีเลย
อ่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณบิ๊กมากๆนะครับที่มาช่วย แชร์กันในรายการของเรานะครับแล้วก็ อย่าลืมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้กับรายการของเราด้วยนะครับอยากให้โอ้แชร์กันไปเยอะๆเนาะเครื่องมือที่มีประโยชน์เช่นนี้นะครับแล้วก็แน่นอน จะใช้งานตัว Stock เอ ไอ ได้ง่ายนิดเดียวครับคุณบิ๊กก็มาเปิดบัญชีกับหลักทรัพย์กรุงศรีแล้วก็นำไปใช้งานได้เลย
อืม
คลิกลิงก์ตามด้านล่างหรือ search ใน Google ว่าเปิดบัญชีหลักทรัพย์กรุงศรีเท่านั้นเองก็ได้ใช้งานและไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ
ครับผม
โอเคอ่ะ ก็สุดท้ายนี้เช่นเคยนะครับ ก็ขอให้ ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในการลงทุนนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็มาติดตามกันใหม่ได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ